สวัสดีครับพี่น้องยามแลงๆมาชมบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องอยู่สวนยาง อยู่กับช่องบ่าวโพนสิม สบัดสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับชม มื้อนี้บ่าวกี้ก็สิพา มาเลาะสวนยางพามาเบิ่งสวนยางบ่อนที่ บ่าวโพนสิมอยู่ นี่เด้อพี่น้องยามแลงๆอากาศก็สิประมาณนี้เด้อ แดดแหน่จักหน่อย อันนี้ก็เป็นยางที่บ่าวกี้ขีดอยู่ บ่าวโพนสิมขีดอยู่ อันนี้ก็ห้าคืนหกคืนแล้วก็เริ่มเต็มถ้วยเต็มอันนี้ละ ก็มีอยู่ ก็บ่หลายปานใดดอก ยางที่สวน บ่าวโพนสิมอยู่ก็สิ มีอยู่ประมาณพัน พันสองถึงพันสามร้อยต้นเด้อพี่น้อง ก็สิมีต้นเต็มแหน่แล้วก็ ต้นครึ่งถ้วย ยามแลงๆมาชมบรรยากาศ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็สิออกดีแน่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิได้เต็มถ้วยเลย ถ้าได้ขีดอีกมื้อแลงถ้าฝนบ่ตกมื้อแลงนี่ก็ ถ้วยนี้ก็คือสิได้ ได้ได้ครึ่งถ้วยนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นต้นนี้เพิ่นเป็นต้นใหญ่ ขีดยางก็สีมือประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใด สีมือก็ได้ประมาณนี้ ถ้าผู้ใดขีดงามก็ แวะมาคอมเมนต์แวะมา สอนความรู้ แหน่เด้อพี่น้อง ต้นนี้ก็สิได้ ครึ่งถ้วยแล้วก็ ทางล่างก็สิได้อีกถ้วยหนึ่ง บรรยากาศยามแลงๆ อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มเย็นๆหมอกเริ่มตกแล้วยามเช้า ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว มื้อนี้บ่าวโพนสิมก็บ่ได้ไปหาอยู่หากิน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อใดถ้าบ่ได้ตัดยางแล้วพี่น้อง บ่าวโพนสิมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหาหาอยู่หากิน ต้นนี้ก็สิเป็นต้นที่เพิ่นตายแล้วเพิ่นหักลงเด้อพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆที่เพิ่นหักก็ได้เสียดายอยู่ น้ำยางเพิ่นก็ออกหลายอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโพนสิมแหน่เด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโพนสิมนำแหน่ บ่าวโพนสิมก็เป็นมือใหม่ หัดสร้างคลิป ลายตาบ่พี่น้อง อยู่หั้นก็สิเป็นเถียงบ่าวโพนสิมอยู่ เอาฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ คลิปหน้าบ่าวโพนสิมสิพาไปหาอยู่หากินสิลงคลิปให้เบิ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ